ถ้าลูกหยุมหัวกันพ่อแม่จะทำยังไงดีคะ ก็เดี๋ยวลองมาฟังดูนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะ คลิปแรกค่ะ วันนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเราเนี่ยมีลูกมากกว่า1คน แล้วก็ลูกแบบว่าหยุมหัวกันเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องที่พ่อแม่ต้องทำคืออะไรนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำก็คือ เวลาเขาหยุมหัวกันเนี่ยแล้วถ้าเกิดแบบว่ามีการตีกันอะไรด้วยอย่างเงี้ยสิ่งแรกเลยคือห้ามก่อนนะคะ แต่สิ่งที่สองที่ตามมานะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือ คุณพ่อคุณแม่จะต้องไม่เข้าข้างข้างใดข้างหนึ่งนะคะ คือลูกๆเนี่ยเวลาเขาหยุมหัวกันโอเค ถ้ามันจะเป็นอันตรายอะไรก็รีบห้ามก่อนใช่ไหมคะ พอห้ามแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาแน่นอนละค่ะต่างคนก็ต่างฟ้องใช่ไหมคะแล้วต่างคนก็ต่างจะบอกว่าตัวเองถูกอย่างนั้นถูกอย่างนี้อีกฝ่ายนึงไม่ดีอย่างนั้นอีกฝ่ายนึงไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมคะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำได้อย่างเดียวเลยก็คือรับฟังค่ะ ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วไม่ตัดสินนะคะ แล้วถ้าจะทำโทษถ้าเกิดเขาทำอะไรที่รุนแรงนะคะ แล้วถ้าอยากจะทำโทษนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะแบบให้ไปนั่งนะคะ เข้าหากำแพงหรือว่าไปนั่งสงบ จิตสงบใจตรงไหนสักมุมนึงเข้ามุมอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าจะทำโทษต้องทำโทษทั้งสองคนนะคะ แล้วถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรที่มันรุนแรงมากกว่าอีกคนนึง คนนั้นอาจจะถูกทำโทษที่มันแบบ แรงขึ้นอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเข้ามุม5นาทีแต่อีกคนนึงนะคะ3นาที แต่ทั้งสองคนก็จะต้องได้รับการทำโทษเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาทะเลาะกันนะคะ ไม่สามารถทะเลาะกันเองได้ บางทีเนี่ยหรือบางทีนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เราก็ไม่ต้องไปทำโทษเขาค่ะ เราก็แค่รับฟังนะคะ รับฟังแล้วก็รับฟังแบบว่าอ๋อเหรอคือคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่แบบไปตื่นเต้น หรือว่าไปดุหรือว่าไปแสดงอาการที่แบบว่า เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือพยายามนิ่งให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามที่จะรับฟังแล้วก็บอกโอเคเข้าใจนะคะ เข้าใจแล้วโอเค ว่ายังไงนะอีกคนนึงเล่าซิอีกคนเล่าซิแน่นอนละค่ะแต่ละคนก็จะต้องบอกว่าตัวเองทำถูกใช่ไหมคะตัวเองดีอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดี เราก็ฟังไว้อย่างเดียว แล้วอาจจะสอนเขานะคะว่าอ๋อเป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะ ต้องแบ่งกันนะคะ ต้องแชร์กันหรือว่าจะต้องช่วยกันไม่ทะเลาะกันอะไรแบบนี้ก็ค่อยๆสอนไปแต่สอนแบบไม่ดุนะคะ เพราะว่าถ้าเราสอนแบบดุเนี่ยเขาก็จะแบบต่อต้านนะคะ แต่ พี่เมย์เข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะโมโหหรือว่าทำอะไรยุ่งอยู่แล้วก็อะไรเงี้ยอาจจะมีเสียงเข้มบ้างเพื่อจะให้เขาหยุดอะไรเงี้ยอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าพอเข้มแล้วก็ต้องซอฟลงนะคะ แล้วก็ฟังเขาเยอะๆค่ะ อย่าไปทำโทษอะไรที่มันแบบรุนแรงอย่าใช้การตีนะคะ เพราะว่าการตีจะทำให้เด็กก้าวร้าวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่เราพยายามเข้าใจแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะว่าทำให้เขาเห็นว่าเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยผิดทั้งคู่นะคะทำโทษก็ทำโทษทั้งคู่ ถ้าไม่ทำโทษก็ไม่ทำโทษเลยนะคะ แล้วก็สอนเขาอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหัวกันนิดหน่อยเราก็อาจจะแบบห้ามเขาก็หยุดแล้วอะไรแบบนี้นะคะ การฟังนะคะ การสื่อสารที่ดี จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ดีที่สุดค่ะนะคะ เดี๋ยว ลองมาดูคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วถ้าเกิดใครเนี่ยอยากให้พี่เมย์ทำเรื่องอะไร หรือใครประสบปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะทำคลิปให้ค่ะ วันนี้นะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย